นะวันนี้จะมาถ่ายคลิปแบบว่าเอาท่าเต้นนะครับท่าเต้นที่แบบว่าแพงๆนะครับแต่ไม่รู้นั่นนี่แพงหรือเปล่านี่ก็เป็นเซตที่ผมใช้ประจำนะครับเนาะก็คือมันก็จะมีท่ารถนี่เนาะมันจะมีท่ารถแล้วก็ท่าน้ำชา ท่าน้ำชานี่แล้วก็อ่าท่านี้นะครับนี่ตอนนี้น่าจะรวยสุดตลาดนะโปรยตังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ท่าโรยเกลือนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้แต่ Baby Shark นี่ผมชอบนะมันเต้นน่ารักดีเลยแล้วก็ไอ้ท่านี้ผมเอาไปจีบสาวนะครับ <laughs> นี่โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาท่าพวกนี้ไปจีบสาวด้วยครับดูว่าเขาจะแบบว่ามันจะติดหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเฮ้ยแล้วใครวันทักวันทักหนาเนี่ยมันใช่เวลามาเฮ้ยโอเคเดี๋ยวผมกราฟให้เราไว้ก่อนฮ่าเดี๋ยวผมจะลองเต้นดูดูด้วยว่าผู้หญิงจะเข้ามาหาเราหรือเปล่านะครับอืมเต้นนะครับเต้นละลาละลังนี่เราเต้นมาท่ารถก่อนเลยแล้วกันนะครับท่ารถก่อนอ่าท่ารถก่อนแล้วก็ท่าอะไรต่อท่าน้ำชา อืมท่าน้ำชานะครับแล้วก็ท่าอะไรต่อท่าท่าท่านี้ดีกว่านี่โปรยตังโปรยตังเฮ้ยไม่มีคนมาตะโกนเลยเว้ยเฮ้ยมาตะโกนหน่อยฮัลโหล อ้าวไม่มีใครมาผมไม่มีใครสนใจผมเลย <laughs> เฮ้ยไม่มีใครสนใจจริงๆดิฮัลโหลอ้าว อ๋อ อะไรกันนี่ Baby Shark จิตจิต Baby Shark จิตจิต <laughs> มันไม่มีใครสนใจพี่เลยนะดูสิ ไม่นะ ท่ารถท่ารถต่อท่ารถต่ออ่ารถต่อนะนะนะ นะ คือคือพี่ต้องไปข้างหน้าเขาใช่ไหมหรืออะไรโอ้ยก็มีเหมือนกันละมีเหมือนกันละนี่มีท่านี้เปล่าท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ย มีเปล่าเฮ้ยเต้นดิเต้นท่าน้ำชาดิเพื่อนข้างล่างอ่ะ <laughs> อ้าว สรุปไม่มีผู้หญิงมาหาเรา อ้าวโอ้น้าดูสิก็ไม่มาหาพี่เลยอืมเอาไงดีนะ อ่าเปิดตังเปิดตังใส่เปิดตังใส่ อ้าว ไม่มีจริงๆอ่ะผมอยากให้เขามาหาผมอ๋อไม่มีใครมาเลยเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าลาลาลากาปอม <laughs> เฮ้ยเราก็ดักไว้ไปดักไว้เอาไงต่อไงต่อ ไงต่อเอ้าสนใจกันหน่อยสิเอ้ามันไม่มีใครสนใจเราเลยเอ้านี่เราเอาท่าเต้นนี้ไปเต้นเลยยั่วเลยดูดินี่ เอา อย่างวะนี่ ตาโรยเกลือโรยเกลือไปโรยเกลือ เอ้า โอ้ก็ไม่คุยกับเรานี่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 ย่อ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  เอ้ยย่อตามอุ้ยก็ย่อดูดิเขาเขาจะพิมพ์ก่อนเราหรือเปล่านะครับอืมผมก็จะเต้นไปเลยเฮ้ยก็มีท่านี้ด้วยว่า เฮ้ยแต่ไปเล่นไว้อ่าแล้วก็เอาเป็นไอ้ท่าท่านี้อ่ะ ท่ารถท่ารถนี่เรามีรถดันนั้นเรามีรถดันนั้นอ๋อก็มีท่าโรยเกลือด้วย อ่ามีเหมือนกันมีเหมือนกันนะมาดิมาดิอยากจะโรยไหมล่ะมาดิมาดิมาดิเอาเอาดิมาดิมาดิเอาดิไม่ไม่ยอมหรอกอ่าไงเค็มหมดแล้วพื้นเค็มหมดแล้วโอ้ท่านี้ผมไม่มี แต่ผมจะเอาเป็นท่านี้แล้วกัน นี่ถ้าโปรยเงินครับโปรยเงินครับเอาไหมครับเงินครับเอาไปเลยครับ <laughs> ก็หัวเราะก็หัวเราะเราเว้ยเฮ้ยไอ้น่าท่านนี้ก็น่ารักนะแต่ว่ามันมันไม่พอแล้วนะแล้วก็ baby shark จิตจิตจิต baby shark อุ้ยอุ้ยไปตบอะไรเพื่อน ตัวละครผมไปตบอะไรก็ว่าเอ้ยใจเย็นๆให้ดอกไม้ดอกไม้ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะจะพิมพ์ไม่พิมพ์จะพิมพ์ไม่พิมพ์เฮ้ยก็ก็มีท้ายดอกไม้เนาะจิบน้ำชาก่อนนะครับจิบน้ำชาก่อนดีกว่านะ เอ้า เอ้า เอ้าที่รักไม่นะโอ้ไม่นะ เอ้าน้ำ ที่รักพี่ไปแล้วอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปตาใหม่เลยดีกว่านะครับเนาะก็ไป โอเคแล้วมาตาที่สองกันเลยนะครับเนาะก็อ่าเดี๋ยวเราจะเต้นดูแล้วก็ให้ผู้หญิงมานะดูดิว่าเขาจะมา <laughs> มาว่ามาหาท่าเต้นหรือว่าจะมาหาไอ้ก๊อตจีผมนะเดี๋ยวผมเต้นก่อน ตึ๊ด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 จะกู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 อะลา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 เอ้าไม่มีใครมาเลย ง่าไม่มีผู้หญิงมาเลยง่าอ่าผู้หญิงเราก็ต้องไปจีบเองใช่ป่ะอะไรก็เจ๊ นายมีอะไรกับเราฮะก็เจ๊เอ่อผู้หญิงคนไหนดีนะผู้หญิงคนไหนดีนะสวัสดีค่ะ เฮ้ยเขาสวัสดีแล้วปะเนี่ยเฮ้ยใช่ป่ะสวัสดีแล้วปะอ่าดีดีครับดีครับดีดีครับ ดีครับอืมดูที่ว่าเขาจะเขาเขาได้คุยกับเราหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาคุยกับเราป่ะนะอืมเอาไงเธอเธอไงต่อเธอเธอจะเอาจังใสต่อ เธอพิมพ์สิเธอหวัดดีเราแล้วอ่ะชื่ออะไรกันเนาะเป็นไงล่ะเราก็ต้องโชว์ไปครับชื่อชื่ออะไรเนี่ยชื่อชื่อชื่อเป้ครับชื่อเป้ครับ ชื่อเป้
เอ้ย
ชื่อเป้ครับโหชื่อเป้ครับแล้วก็นี่ถ้าเจ็บน้ำชาหน่อย เจ็บน้ำชา <laughs> อะไรนะทำไมพูดถึงจีดีแล้วแล้วเป็นแล้วเป็นไร <laughs> อ๋อค่ะนี่เราจะเอาท่าจิบน้ำชาแล้วเราก็จะเอาท่ารวยนี่เป็นไงเราแจกตังค์นะเดินนี่เราแจกตังค์เลยนะเราเราเรานี่เราเราไปคุยข้างล่างดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วล่ะอ่าแล้วก็ท่าเต้นนะครับท่านี้จืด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  baby shark จืดจืด baby shark จืดจืด อย่างกันนี่โอ้ยก็มีท่านี้ด้วยเอาเรารถเลยเราเรียกรถมันเลยกลัวอะไรนะ เอาเธออย่านิ่งสิ เอาไงหืมจะเอาจังแสอ่ะดิหืมเราเราอุตส่าห์เต้นนั่นนี่ให้เรานะนี่ถ้าเจ็บน้ำชานี่อะไรเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน่ารักเกินไปแล้วเป็นไงล่ะน่ารักเกินไปแล้วโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับว่าเราจะอะไรยังไงนะครับตื้อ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 อ่าเราทำได้ก่อนงุยเอาภาษาปากีสอ่างุย เฮ้ยเป็นไงล่ะได้แฟนแล้วน้าพี่ได้แฟนแล้วเป็นไง การอ้อยของพี่อ่ะนี่ให้ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ให้ดอกไม้เป็นไงล่ะนี่ พี่เป้จะรักษาน้องเอง เป็นไรนะพูดถึงกินนี่แล้วเป็นไง อ่านั่นแหละนั่นแหละถ้ารถต่อถ้ารถต่ออ้าวจะพิมพ์เปล่า จะพิมพ์เปล่าขอเป็นแฟนเหรอ ขอเป็นแฟนเหรอยังไม่ได้พิมพ์ว่าขอเป็นแฟนเลย เอ้าขอเป็นแฟนเหรอ จีบได้ปะล่ะอืมจีบได้ปะล่ะ <laughs> จีบได้ปะล่ะหืมต้องจีบได้หรือเปล่าฮะเธอให้เราจีบเธอนะ ลาลาลาเราจะเอาเป็นท่าเต้นอะไรดีท่าโรยเกลือโรยเกลือโรยเกลือครับโอ้ยโรยเกลือโรยเกลือเข้ามาท่านี้ต่อนะครับเดี๋ยวเต้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับน้ำไปทำอะไรน้ำ <laughs> น้ำไปเลยน้ำ <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> อ่ะเอาไงต่อเธอว่าไง จะพิมพ์อะไรต่อเปล่า อ่ะ สายเปย์ว่ะเป็นไงล่ะสายเปย์ว่ะอะโด ทำไปเล่นไป เปย์กระดุมหยดดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ อยู่
ทุกคนอย่าปวดนะ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว <laughs> สายเปย์ใหญ่แล้วนี่เดี๋ยวพี่เปย์ให้น้องคือ อยากได้เยอะกว่านี้มาห้องพี่หยอกหยอกหยอก <laughs> เอาเอาไงต่ออ่า baby shark จิตจิตมันน่าจะได้น่าน่าจะใส่ได้สักร้อยท่าอะไรอย่างงี้นะว่าไหม <laughs> เป็นเราหน่อยจี อ่า หมดตัวแล้ว มาจี <laughs> มาจีแต่ไม่เติมให้หรอกนะ <laughs> พูดแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบยังไงแบบจะเติมให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ไม่เติมให้ไม่ไม่เอาไม่นะจริงอ่ะ <laughs> จริงอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เติมให้ไม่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  ตังของตัวเองยังไม่มีเลยจะมาให้มาเปย์ถือไม่เอานะเอาทาเต็ดนี่ต่อ <laughs> เป็นไงล่ะทารถสดค่ะ <laughs> สดเฮ้ยเขาโสดจริงๆนะเนี่ยนะพี่ว่าเขาชื่ออะไรนะเขาชื่อ อย่างวะโฟมโฟมโฟมยา ย่าโฟมย่า ยาเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเป็นไงก็จีสองคนก็จีสองคนนะครับโฟมใช่โฟมบอกแล้วเขาชื่อโฟมแล้วถ้าถ้าพี่ถ้าพี่มานี้อีกทีนะแล้วพี่ก็กดท่านี้ แปะแปะแปะ <laughs> น้ำดูดิพี่ตบอะไรอะน้ำแปะแปะแปะ <laughs> จะยิงทำไมเนี่ยโอ้ยเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรผมชื่อแบ็ค <laughs> ผมชื่อเป้ เป้อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะเป้อ่ะเป้ เป้จะเปเองแปลว่าเป้จะเปเองอะไรเงี้ยจะเปเขาเรียกว่าจะเปจะเปน้องสาวคนนี้เองอะไรเงี้ยเนาะแต่ผมไม่ได้ชื่อเป้หรอกคนชื่อเป้ก็รับข้อไปแล้วกัน เฮ้ยแต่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 ถ้าเต้นนี่ก็ใช้ผลได้นะเขาบอกว่าสายเปย์ว่ะก็แบบก็สายเปย์แล้วอะครับ พี่อาร์นนสายเปย์อะ <laughs> โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไปแล้วนะครับน้องไม่รู้จะลงตอนไหนนะเพราะว่าตอนนี้ผมนอนแค่สามชั่วโมงเองไม่ได้พักผ่อนเลยนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่คนที่รับชมนะครับจะหนึ่งแสนสามหมื่นติดตามแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ